อย่าเพิ่งกินผักสดหากยังไม่รู้สิ่งนี้เพื่อนๆทุกคนครับทุกคนคงเคยกินผักสดผักสดหรือผักดิบก็คือผักที่เราไปซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อจากตลาดหรือซื้อจากไร่ของชาวบ้านมาแล้วเราก็มากินกับแกล้มนะครับกับแกล้มที่เราใช้รับประทานผักสดเช่นอะไรบ้างเช่นอาหารเวียดนามทั้งหลายครับแหนมเนืองบันหอยหรือว่าผักสลัดนะครับหรือว่ารับประทานกับไส้กรอกไส้กรอกข้าวหรือไส้กรอกอีสานนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นกินผักสดผักกะหล่ำปีผักกาดผักอะไรที่เรากินสดๆเลยเนี่ยเพราะในผักสดนั้นอาจจะมีไข่ของพยาธิตืดหมูอยู่พยาธิตืดหมูเนี่ยเป็นพยาธิตัวแบนตัวหนึ่งครับโดยปกติเนี่ยมันก็จะอยู่ในลำไส้ของหมูนะครับแล้วก็บางส่วนพอเรารับประทานหมูที่ไม่สะอาดก็จะมาอยู่ในลำไส้ของคนนะครับเนาะแล้วก็คอยกัดกินแล้วก็ดูดเลือดของเราไปเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ว่าในบางภาวะครับบางภาวะเนี่ยเมื่อหมูได้อุจจาระหรืออึลงไปที่ดินนะครับแล้วเมื่อฝนตกนะครับฝนก็ชะล้างไข่ของพยาธิลงไปในแม่น้ำจากนั้นชาวบ้านนะครับก็ตักน้ำในแม่น้ำนะครับมาลดผักแล้วไข่ของพยาธิตืดหมูนั้นน่ะก็ติดในผักครับแล้วชาวบ้านก็เอาผักนั้นมาขายที่ตลาดหรือเอาส่งซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราก็ซื้อผักดิบนั้นมาทำอาหารถ้าเราล้างไม่สะอาดถ้าเรารับประทานเลยอย่างนั้นเราก็อาจจะติดพยาธิไข่พยาธิเข้าไปในร่างกายเราเมื่อไข่พยาธิเข้าไปในร่างกายเราแล้วก็จะมีโอกาสไชออกแล้วก็ขึ้นไปที่สมองเกิดภาวะที่เรียกว่าเป็นซิสในสมองหรือ cysticercosis และทำให้เราเกิดภาวะลมชักได้ในคนที่มีอาการหนักหรือเป็นเยอะเนี่ยก็จะถึงขั้นเกิดภาวะไข้สมองอักเสบชักถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับกรณีเช่นนี้ครับจะไม่เกิดกับผลไม้ที่อยู่บนต้นครับเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเอาน้ำจากแม่น้ำมาลดน้ำต้นไม้ที่เป็นผลไม้เนี่ยเราจะรดที่รากครับเราไม่ได้รดบนต้นนะครับดังนั้นผลไม้ที่ห้อยมาจากต้นทั้งหลายเนี่ยมันก็จะไม่รับไข่พยาธิไปแต่ถ้าผลไม้ใดที่อยู่บนพื้นครับที่ปลูกบนพื้นดินแล้วก็ผลของผลไม้นั้นอยู่บนพื้นดินเช่นผลไม้บางอย่างเช่นแก้วมังกรพอเราเอาน้ำจากแม่น้ำลดไปที่ผลไม้ผลไม้นั้นก็อาจจะมีไข่พยาธิตืดหมูเจือปนอยู่ได้ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าวิธีการเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เราเกิดพยาธิตืดหมูขึ้นสมองให้พวกเราฟังครับวิธีที่1ครับเมื่อเพื่อนๆซื้อผักมาจากแหล่งใดก็ตามครับเพื่อนๆเอามาแล้วต้องล้างให้สะอาดครับไม่ว่าด้วยกรรมวิธีใดก็ตามล้างให้สะอาดล้างละลายน้ำครับก่อนจะเอามารับประทานเป็นผักดิบหรือผักสดวิธีที่2ครับหลังจากที่เพื่อนๆซื้อผักมาแล้วล้างเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่กินดิบได้จะดีครับทำยังไงก็ได้นะครับให้ผักนั้นผ่านความร้อนผ่านความร้อนยังไงครับเช่นอาจจะเป็นการลวกครับหรือเป็นการต้มครับหรือว่าเป็นผัดผักนะครับทำผัดผักอันนั้นผัดผักอันนี้นะครับผัดผักใส่น้ำมันหอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เกิดการสุกก่อนเพราะว่าไข่พยาธิเนี่ยก็จะตายนะครับจากการทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้นครับข้อที่3ครับข้อสุดท้ายครับเพื่อนๆซื้อผักที่คิดว่าแหล่งที่มาจากการปลูกผักนั้นใช้น้ำประปาครับเพราะว่าน้ำประปานั้นเนี่ยก็จะมีการกรองนะครับแล้วก็ จะมีโอกาสนะครับที่จะเจือปนของไข่พยาธิเนี่ยลดลงกว่าการใช้น้ำจากแม่น้ำในการรดผักนะครับสรุปนะครับวิธีการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดภาวะพยาธิตืดหมูนะครับที่ติดมากับผักสดนะครับแล้วก็เกิดลมชักนะครับเพราะภาวะพยาธิตืดหมูนั้นขึ้นสมองเนี่ยนะครับข้อ1นะครับล้างผักให้สะอาดครับล้างหลายๆน้ำเลยก็ได้นะครับข้อ2ครับทำอย่างไรก็ได้ให้ผักผ่านความร้อนครับไม่ว่าจะเป็นต้มนะครับเป็นนึ่งนะครับหรือเป็นผัดเป็นทอดนะครับและข้อสุดท้ายครับข้อ3ครับถ้าเพื่อนๆเลือกได้นะครับเลือกซื้อผักในแหล่งที่มาที่ใช้น้ำประปาปลูกผักนะครับซึ่งคิดว่าข้อที่3เนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเราจริงๆแล้วเวลาเราไปซื้อผักเราก็ไม่รู้แหล่งที่มานะครับยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับที่รอการแบ่งปันคลิปอันเป็นประโยชน์นี้จากพวกเรานะครับโปรดกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจกดแชร์ทั้งคลิปและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับว่าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวเรื่องเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับโรคทางสมองคุณหมอจะจัดให้ครับกับผมอาจารย์แพทย์ฐานุชหมอสมองครับ